สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอกับบางก้าฟูลสกอร์ กันอีกเช่นเคยประจำวันที่ 27 สิงหาคม วันนี้มีบอลเตะกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่วันนี้บังก้าก็จะมีบอลมาฝาก กัน 2 คู่ เป็นบอลช่วงเย็นนะครับ วันนี้ ก็จะไปเล็งกันในลีกของไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก T1 เราก็จะมาดู ในคู่ของประจวบ FC เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดเตะกันในเวลา 6 โมงเย็น นะครับ เราก็จะมาดู line up ของคู่นี้กันนะครับ line up ของคู่นี้เนี่ยทาง PG ประจวบเนี่ย จะนำทัพมาโดยโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสน คาดว่าทางโค้ชโอ่งเนี่ยจะจัดทัพจัดแผนมาในระบบ 5-3-2 โดยมีผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นรัตนัย ส่วนกองหลัง 5 ตัวเนี่ยเป็นทางตัวริมเส้นเนี่ยเป็นสารัต และตัว กองหลัง 3 ตัวตรงกลางเนี่ยเป็นแอดอนซาบันกาและณภัทรพล และตัวเล่นกองหลังทางริมเส้นทางขวาเนี่ยเป็นพีภาวัน ส่วนกองกลาง 3 ตัวเนี่ยเป็น ผู้เล่นอย่างตัวสหรัฐ และก็ณภัทรพล และก็ทางประสิทธิ์นะครับ ส่วนกองหน้า 2 ตัวเนี่ยเป็นทางโรชาและ เดเร่ ส่วนทางนครปฐมเนี่ย จะนำทัพมาโดย อัลบานนาวาส คาดว่าจะจัดทัพจัดแผนมาในระบบ 4-3-3 โดยมีผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นวัฒนชัย และกองหลัง 4 ตัวทางริมเส้นทางขวาเนี่ยเป็นโชคชัย และ กองหลังตรงกลางเนี่ย มี 2 ตัวเป็นปริญญาและเชกนี่ ส่วนผู้เล่น ริมเส้นทาง ข้างหลังเนี่ยเป็น สัทนพงศ์ ส่วนกองกลาง 3 ตัวเนี่ยเป็นจิตปัญญาและ รีเล่และเลิกดา ส่วน ปีกขวาในแดนหน้าเนี่ยปีกขวาในแดนหน้าเป็นทาคุอิโตะ ส่วนปีกซ้ายเป็นอาทิตย์ ส่วนหน้าเป้าเนี่ยเป็นเอนนามานี เราก็ มาดู สภาพความพร้อมก่อนเกมของทางฝั่งของ PG ประจวบ ทาง PG ประจวบเนี่ยออกสตาร์ท 2 นัดแรกได้ที่น่าประทับใจเลยนะครับ ด้วยการที่ยังไม่แพ้ใครจึงไม่แปลกใจเลยในเกมนี้ที่เลือกใช้ 11 ตัว นักเตะเซตเดิมที่ลงสนาม โดยสภาพความพร้อมเนี่ยเข้าขั้นสมบูรณ์ไร้เงาตัวเจ็บหรือติดโทษแบนคาดว่าทางโค้ชโอ่งเนี่ยจะจัด ตัวผู้เล่นดาวเด่นของทีมอย่างเดเร่กับทางซามูเอลโรเซ่ คอยช่วยกันจบสกอร์ในแดนบนส่วนตรงกลางเนี่ยมีสารัตกัญญาโรจน์ หนึ่งเดียวในแผงมิดฟิลด์ที่ยิงประตูได้แล้วคอยเป็นคีย์แมนหลักในการคุมเกมในแดนกลาง ส่วนสภาพความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนอย่างนครปฐมยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมน้องใหม่ที่น่าจับตามองทีเดียวเลยนะครับเนื่องจากเปิดฉากมาเนี่ย2นัดยังไม่แพ้ใครเลยส่วนสภาพความพร้อมลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนโดยมีตัวผู้เล่นตัวเก๋าของทีมอย่างอาเดโฟริน และโดโรซิมี่คอยชูโรงเป็นหน้าเป้าพร้อมกับ2ปีก ฟอร์มการกำลังโดดเด่นที่กำลังเข้าตาอย่างอาทิตย์เบิร์กและทาคุอุโตะคอยขึ้นทำเกมล่าสกอร์ในนัดนี้นะครับ เราก็จะมาดู ผลงาน ฟอร์มผลงาน 5 นัดหลังสุดของทาง PG ประจวบผลงานในบ้านนะครับ ผลงานฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของ PG ประจวบเนี่ย ถือว่าในบ้านฟอร์มในบ้านของเขาเนี่ยถือว่าออกทำผลงานมาได้ดีเลยนะครับซึ่งใน 5 นัดเนี่ยชนะไปแล้ว 4 นัดและแพ้ถึง 1 นัด ในการแข่งขันล่าสุดเนี่ยในวันที่ 13 เดือน 8 เนี่ยทาง PG ประจวบเนี่ย ชนะ ให้กับทางราชบุรี FC เนี่ยไป 1-0 ส่วนทางฝั่งของ นครปฐมเนี่ย 5 นัดหลังสุดที่ไปเยือนเนี่ย ทางฝั่งของ นครปฐมยูไนเต็ดเนี่ย 5 นัดเนี่ยชนะถึง 2 แพ้ 2 และเสมอ 1 การแข่งขันล่าสุดของทางนครปฐมยูไนเต็ดเนี่ยไปเยือนกับทางฝั่งราชบุรี FC เนี่ย ชนะ 1-0 นะครับ ส่วน เราก็ จะมาดูราคาของคู่นี้กันนะครับ ราคาของคู่นี้เนี่ยเปิดออกมาที่ราคาครึ่งลวกซึ่งตอนนี้เนี่ยไหลขึ้นไปครึ่งควบลูกส่วนในราคาจ่ายน้ำ9ตอนนี้ก็ ไหลขึ้นมา 0.03% นะครับ ส่วนฝั่งสูงต่ำเนี่ยราคาเปิดออกมาที่2ลูกควบตอนนี้ไหลลงมาที่2ลูกครึ่ง ส่วนฝั่งสูงเนี่ยจ่ายน้ำอยู่ที่น้ำ9ตอนนี้ไหลลงมาที่น้ำ8นะครับ ส่วนฝั่งต่ำเนี่ยจ่ายอยู่ที่ราคาน้ำ8ตอนนี้ไหลขึ้นไปที่น้ำ9เราก็จะมามองในทัศนะของผมกันนะครับ ถ้ามองใน บอลระบบความเขี้ยวของทางฝั่งของ PG ประจวบเนี่ยมองว่าดูดีกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลงเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ย มักจะทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แม้จะไม่ได้มีรูปเกมที่ดุดันอะไรมากนักแต่ สไตล์การเล่นของทางฝั่งของ PG ปทุมเนี่ย ยังไงในนัดนี้ก็คงต้องรุ้น3แต้ม อย่างแน่นอนนะครับ ผมมองว่าคู่นี้เนี่ย ทาง PG ประจวบเนี่ย ต่อในราคาครึ่งลูกเนี่ยผมว่ามีรุ้นคว้าชัย ไม่ต่ำกว่า เม็ดหรือ2เม็ด นะครับ เราก็ จะมาดูในคู่ที่2คู่ที่2เนี่ย เราก็จะอยู่ในลีกของ Thailand Premier League คู่ของขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผลเตะกันในเวลา 1 ทุ่มตรง นะครับ เราก็จะมาดู 11 รายอัพ 11 รายอัพของคู่นี้เนี่ยทางขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยจะนำทัพมาโดยปฏิพัฒน์รอบรู้คาดว่าทางปฏิพัฒน์รอบรู้เนี่ยจะมา จัดทัพจัดแผนในระบบ 4-2-3-1 โดยมีผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นจิรวัตรและกองหลัง 4 ตัวเนี่ย ตัวทางผู้เล่นริมเส้นเนี่ยเป็นทินกร และเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเนี่ยเป็นจองฮันซอและกอมเมน ส่วนตัวผู้เล่น ริมทางขวาเนี่ยเป็นพานุพงศ์ ส่วน ในแดนกลางมี2ตัวเนี่ยเป็นอารงกรและปานเดชา ส่วน ในแดนหน้า3ตัวเนี่ย เป็นรองจิว และคารูบูเอและทวินส่วนแนวหน้าเนี่ย แนวหน้า คอยทำสกอร์ให้กับทางขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทางแบนเนอร์ ส่วนทางราชบุรีเนี่ย คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นกำพลและกองหลัง4ตัวเนี่ย จะเป็นทางเจสซี่ และอดิศรและ พักจิงฮยอง และตัวผู้เล่นริมเส้นทางซ้ายเนี่ยเป็นสัญชัย ส่วนกองกลาง 2 ตัวเนี่ย เป็น เลิกแนนและเกียรติศักดิ์ ส่วน แนวหน้า 3 ตัวเนี่ย เป็นทางฟอร์เรส และตรงกลางเนี่ยเป็นจักรพันธ์และตัวริมเส้นทางซ้ายเนี่ยเป็นอินจิวาส่วนหน้าเป้าเนี่ยเป็นทางซีโอ เราก็ มาดู สภาพความพร้อมของทีมทางขอนแก่นยูไนเต็ด กันนะครับ คู่นี้เนี่ยแข่งมา 2 นัดถือว่าทำได้ดีเกินคาดนะครับผลงานของเขา เนื่องจากทีมที่แบ่งแต้มกันได้เนี่ยดันเป็นทีมใหญ่กันทั้งหมดสำหรับความพร้อม ของทีมล่าสุดเนี่ยทางขอนแก่นถือว่าสมบูรณ์ ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอย่างใด พร้อมลงสนามกันทุกรายนะครับส่วนทางรอสซี่เมรี่คารูบูเอเพย์เมเกอร์ตัวเก่าในวัย 35 ปีเนี่ยคอยรับ หน้าที่ปั้นเกมรุกในแดนกลางส่วนศูนย์หน้าชาวบราซิเลียนเนี่ยเป็นทางด้านเบนเนอร์คอยทำสกอร์ในนัดนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยเป็นทางจิรวัฒน์วัฒพันธ์ผู้รักษาประตูจอมหนึบที่นัดล่าสุดเซฟได้ถึง 10 ครั้ง จนพาทีมรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ในนัดที่ผ่านมา ส่วนสภาพความพร้อมของทางทีมราชบุรี รูปแบบการเล่นของพวกเขาในนัดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าอาการหนักจริงๆนะครับสำหรับราชันมังกร ด้วยการแพ้ทั้ง2เกมที่ลงเตะความพร้อมของทางด้านราชบุรีก่อนออกไปเยือนเนี่ยไม่มีปัญหาตัวติด เจ็บหรือติดโทษแบนคาดว่าการจัดทัพจัดแผนในวันนี้เนี่ยทางกุนซือจะใช้นักเตะชุดที่ดีที่สุดลงบู๊พร้อมฝากความหวังในการจบสกอร์ไว้ที่ทางตัวผู้เล่นอย่าง จีโอวัน นี่ซีโอหัวหอกป้ายแดงที่เพิ่งย้ายมาจากชิยงคอย ลงล่าสกอร์ในนัดนี้นะครับ เราก็ จะมา ดูใน ทัศนะ ของผมกันนะครับ เปิดมาเนี่ยในลีก2นัดเนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยยังสะกดคำว่าชนะใครไม่เป็นส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าทางขอนแก่นเนี่ยมีลุ้นประเดิม3แต้มแรกในบ้านแน่นอนนะครับ แม้ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเสมอกับคู่แข่งมา2เกมซ้อนแต่ก็ยังเจ๊ากับ ทาง ทีมบุรีรัมย์และชลบุรีซึ่ง ผมมองว่าในเกมนัดนั้นเนี่ยทำผลงานได้ดี เลยทีเดียวนะครับส่วนทางกับทางราชบุรีผู้มาเยือน ได้อย่างน่าผิดหวัง โดยการที่แพ้รวดในเกมล่าสุด กับทางทีมน้องใหม่ โดยชั่วโมงนี้ผลงานและฟอร์มการเล่นเนี่ยหดหายเข้าขั้นติดลบ ผมมองว่าทางขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ย ทำผลงานได้ออกมาดูดีกว่าทาง ราชบุรีนะครับ เราก็ มาดู ราคาของคู่นี้กันนะครับ ราคาของคู่นี้เนี่ยเปิดออกมาที่ราคาปป.ซึ่งตอนนี้เนี่ยไหลลงมาที่ราคาเสมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนในราคาจ่ายน้ำเนี่ย ซึ่งตอนแรกเนี่ยจ่ายน้ำอยู่ที่น้ำ7ตอนนี้ไหลขึ้นไปที่น้ำ8ส่วนฝั่งสูงต่ำนั้น2ลูกครึ่ง ฝั่งสูงนั้นจ่ายอยู่ที่น้ำ8ตอนนี้ไหลขึ้นไปที่น้ำ9ส่วนฝั่งต่ำนั้นจ่ายอยู่ที่น้ำล้นๆตอนนี้ไหลลงไปที่น้ำ8นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ2คู่ บอลไว เป็นบอลไทยพรีเมียร์ลีกเราก็จะมาสรุปกันเลยนะครับ มี2คู่ ที่จะให้กัน เรามองไปที่ คู่ที่1เนี่ยเป็นทางประจวบ FC ต่อในราคาครึ่งลูกส่วนคู่ที่2เนี่ยมองไปที่ขอนแก่นยูไนเต็ด ในราคาปป.นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ มีบอลมาให้ เพียง2คู่เท่านั้นนะครับ ส่วน วันนี้เนี่ยมีบอลค่อนข้างจะเยอะซึ่งมีบอลพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ3คู่ ก็ เดี๋ยวยังไงก็รอ บังก้าคัด บอลมาในไลฟ์รอบที่2สำหรับวันนี้บังก้าก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ